จากการที่เป็นครูมากว่า 10 ปีนะครับ สิ่งที่เจอมาแล้วเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ก็คือเด็กๆในห้องเรียนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากเรียน เพราะว่าคุณครูในห้องเรียนเนี่ยสอนเร็วมากเรียนตามไม่ทัน ยิ่งไปกว่านั้นหลายๆคนมองเลยว่าการเรียนหรือว่าสิ่งที่คุณครูสอนอยู่เนี่ยไม่ตรงกับเป้าหมายที่เขาต้องการเลย เราจึงอยากสร้างระบบการเรียนที่ทำให้นักเรียนทุกคนเรียนได้ตามความสามารถตัวเอง และก็ตามจุดประสงค์ของตัวเองจริงๆได้ MonkeyEveryday เป็นเว็บไซต์เรียนออนไลน์นะครับ โดยที่เว็บไซต์ของเรามีวิชาหลักให้น้องๆเรียนได้ครบทั้ง 8 วิชา คือวิทย์ คณิต อังกฤษ ไทย สังคม ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ โดยที่ล่าสุดเราได้เพิ่มวิชา SAT และความถนัดแพทย์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ในอนาคตมีแผนที่จะเพิ่มก็คือวิชาทางด้านภาษา เพื่อครอบคลุมหลักสูตรทั้งหมดที่เด็กๆต้องเรียนกันในประเทศไทยให้ได้ครับ หลักสูตรของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองจริง ทั้งระดับง่ายกลางยาก โดยที่ระหว่างที่ทำแบบฝึกหัด เราจะมีตัวช่วยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำใบ้ซึ่งเด็กๆสามารถกดดูก็เหมือนกับมีเพื่อนช่วยคิดนะครับ มีเฉลยละเอียดเพื่อนักเรียนตรวจสอบว่าตัวเองทำมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ฟังก์ชันแชทบอทน้องๆสามารถสอบถามข้อที่สงสัยได้ตลอดโดยมีคุณครูผู้เชี่ยวชาญเนี่ยรอตอบคำถามอยู่ตลอดเลย เปรียบเสมือนมีคุณครูมาคอยแนะนำอยู่ตลอดเวลา เด็กๆจะรู้สึกว่าการเรียนเนี่ยมันสนุกขึ้นนะ มันเข้าใจมากขึ้นได้จริงๆ สิ่งแรกที่เราอยากให้ทุกคนเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจากการวางแผนเรียนเพื่อไปสอบเข้า หรือสนใจเพื่อจะเรียนเพิ่มเกรดภายใต้ขอบเขตเวลาเท่าไหร่ เด็กหนึ่งคนอยากเป็นหมอเนาะเราจะสามารถวางแผนตรงนี้ได้นะครับว่า A B C D E ในเวลา 1 เดือน 5 เดือน 4 เดือนตามลำดับ แต่ถ้าเกิดแผนการเรียนของเขามาในเวลาที่กระชับเกิน เราเองก็จะให้คำปรึกษาของเขาว่าเขาควรจะต้องลดขั้นนี้เพิ่มขั้นนี้หรือว่าเจาะจงที่ขั้นไหนเป็นพิเศษที่วางแผนของเราจะสร้างแผนการเรียนเพื่อเขาเป็นรายบุคคลเลยครับเขาลองเรียนไปสักพักหนึ่งเขารู้สึกว่ามันยังยากไปหรือง่ายไปสำหรับเขาเว็บไซต์ของเราก็อนุญาตให้เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนคอร์สเรียนได้ หลังจากที่เว็บไซต์เราเปิดมาครบ 1 ปีนะครับเรามี user เกิน 110,000 คนณปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่มาจากจุดเด่นของเราที่เป็นคลังข้อสอบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเรามีคลังข้อสอบทั้งส่วนที่เป็นสอบเข้ามหาลัยและมีคลังข้อสอบในส่วนของม.1 2 3 4 5 6 โดยเฉพาะด้วยครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับคือเรื่องของราคาเรามองว่าถ้าเกิดเราตั้งราคาสูงเกินไปเนี่ยจะไม่สามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยเข้ามาใช้ได้อย่างทั่วถึงเราจึงตัดสินใจทำราคาให้ต่ำที่สุดโดยที่บริษัทของเรายังคงทำธุรกิจไปได้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะเพิ่มให้เด็กๆก็คือเราต้องการสร้าง learning space ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับเด็กนักเรียนพื้นที่ที่เขาสามารถแวะมานั่งทำการบ้านมานั่งอ่านหนังสือเรียนตรงไหนไม่เข้าใจสามารถถามคุณครูในพื้นที่ได้ปริ้นชีตกลับบ้านไปนั่งทำที่บ้านได้ก็คงเป็นพื้นที่ที่ดีนะครับเรามองว่าเราจะเริ่มจากการโฟกัสในกรุงเทพก่อนนะครับสุดท้ายเราอยากทำให้การเรียนเนี่ยเป็นเรื่องสนุกมีคุณภาพและพัฒนาเด็กไทยได้จริงๆเป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อจะแข่งขันกับนานาประเทศให้ได้ครับ